แกนจมูกเอียง ปลายจมูกตัดปลายเชิด สันนะคะ ปีนช่วงหน้าผากค่อนข้างสูง
เรื่องของความเบี้ยวเอียงนะคะ อันนี้เสริมซิลิโคนมาตัวซิลิโคนเนี่ยเบี้ยวมาด้านนี้นะคะ ชัดเจนเลยนะคะร่องหน้าแนวหน้าเนี่ยก็คือวิธีดูแนวหน้าอยู่กลางตรงนี้นะคะ แต่ว่าร่องของแกนซิลิโคนมาด้านนี้ ปัญหาคือแกนซิลิโคนเบี้ยวเอียงนะคะ ในรูปของหน้าตรงเช่นกันนะคะ แกนที่เอียง อันนี้ก็เราก็ปรับแนวแกนนะคะ ให้ตรงกับหน้ามากขึ้น ซึ่งการปรับเนี่ยหลักๆก็จะเป็นเรื่องของการเหลาซิลิโคนช่วย แล้วก็การตะไบ แล้วก็คือจริงๆฟังดูง่าย <laughs> นะ แต่ว่าในแต่ละเคสเนี่ยเข้าไปปรับช่วยจนกว่าจะได้แนวแกนเนี่ยที่ตรงที่สุดที่จะทำได้ พอแนวแกนจมูกตรงขึ้นนะคะ ปลายยกขึ้นจะเห็นว่าปีกจมูกน้องดูเรียวเข้ามา โดยที่ไม่ต้องตัดปีก จะเห็นว่าถ้าดูอันเดิมตรงช่วงปลายเขาจะแบะออก แล้วมิติไม่เห็นเนื่องจากแนวแกนมันเบี่ยงไป แต่พอแนวแกนตรงปลายยกในตำแหน่งที่เหมาะสมและยกได้มากขึ้น ก็จะเห็นว่าปีกเรียวขึ้นนะคะ แล้วก็หน้าโดยรวมก็จะดูเรียวขึ้นด้วยเนาะข้อที่สองเป็นปัญหาหลักมากกว่าข้อแรกอีกนะ น้องพีชบอกว่าปลายมันตัดมากเลยค่ะคุณหมอ ปลายตัดไม่พุ่งเลย ความยากในเคสของน้องพีชก็คือปลายเนี่ยพื้นที่เขาน้อยมากนะคะ อันนี้ก็คือแบบก็เลยปลายอาจจะไม่ได้แบบพุ่งมาก ทีนี้พอเราอยากได้พุ่งกว่านี้ โอเค เอาหลังหูมาลองก็ยังไม่ไม่ได้มากพอ นั้นก็เลยทำเป็นเทคนิค Open More Space นะคะ เพื่อให้ได้ปลายพุ่งมากขึ้นโดยที่ยังละมุนอยู่ของน้องพีชเนี่ยสิ่งที่หมอทำให้คือเน้นเพิ่มปลายเป็นหลักเลยนะคะ เอากระดูกอ่อนหลังหูมาลอง แล้วก็ทลายข้อจำกัดเพิ่มสเปซให้เขาเพื่อที่บอกใส่ปลายได้มากขึ้น ข้อที่สามสันมันสูงไปปีนถึงคิ้วเลย น้องรู้สึกว่าไม่เป็นธรรมชาติ ปรับตรงนี้นะคะ จากที่เดิมมันปีนถึงคิ้วอ่ะเราก็ปรับให้มันรับกับปลายนั่นก็คือได้เป็นทรงใหม่น้องก็ happy นะว่าแบบโอ้ไม่คิดว่าจะได้ปลายเพิ่มขึ้นขนาดนี้เนาะ
ชอบเลยค่ะ ก็คือเห็นเปิดเฝือกขึ้นมาก็คือรู้สึก happy ค่ะ feedback ก็คือคำแรกเลย หน้าหวานชอบมากค่ะ ก่อนอื่นเลยก็คือพีทอยากแก้จมูกอยู่แล้วก็เลยหาสักพักแล้วศึกษามาพอสมควร แล้วก็จนเห็นเพื่อนนะคะมาแก้จมูกที่ Dmor Clinic ค่ะ หลังจากเขาแก้ไปได้เดือนนึงก็เจอเพื่อนก็เลยแบบรู้สึกว่าที่นี่แหละ เรามาแก้ที่นี่ก็คือตัดสินใจเลย คลินิกเนี้ยคืออย่างอย่างแรกเลยก็คือเน้นความเป็นธรรมชาติ แล้วก็สวยด้วย กับคุณหมอตุ๊กนะคะ friendly เลยค่ะ แล้วก็คุณหมอให้คำปรึกษาที่ดีมากตรงจุด แล้วก็ใจดีน่ารัก ก็อยากจะบอกว่าถ้าใครสนใจที่จะเสริมจมูกหรือแก้จมูกนะคะ ไม่อยากผิดหวังมาที่ Dmor Clinic เลยค่ะ